โอ้โห ตอนนี้ครับ เหมือนมีประเด็นเรื่องการให้สัมภาษณ์ของรูเบนอโมริมนะฮะ ก็ถือว่าเกมเสมอกับลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาก็เหมือนว่าบอกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมของแมนยูนะ เขาเป็นผู้จัดการทีม เขาไม่ได้เป็นแค่โค้ชนะครับ โอ้โห นั่นแหละครับ ก็ถือว่าบทสัมภาษณ์เนี่ย มันก็มีเขาเรียกว่าอีก สิบแปด เดือนน่ะ เขาบอกว่าคุมอีกปีครึ่ง อาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รับการสนับสนุนหรือยังไงนะครับ อโมริมลั่นตนเองเนี่ยไม่ใช่โค้ชแต่เป็นผู้จัดการทีมแมนยูนะครับ อโมริมยืนยันว่าเขาเนี่ยไม่ใช่แค่โค้ชครับแต่เป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะอยู่ในตำแหน่งอีก สิบแปด เดือนตามสัญญา พร้อมเรียกร้องให้ทุกฝ่ายในสโมสรมุ่งทำงานตัวเองหลังบุกตีเสมอลีดส์ยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง นะครับ เมื่อครั้งอโมริมเข้ามารับงานปลายปี สองพันยี่สิบสี่ สื่อทางการแมนยูระบุว่าตำแหน่งคือ Head Coach เพื่อแทนที่เอริกเทนฮากซึ่งเป็นผู้จัดการทีมนะครับ อย่างไรก็ตามครับบทสัมภาษณ์ล่าสุดดูเหมือนอโมริมเองครับที่เหลือสัญญาถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยกำลังท้าทายผู้มีอำนาจที่สโมสรนะครับ เมื่อคืนนี้อโมริมเนี่ยกล่าวหลังแข่งที่เอลแลนโรดครับตอบคำถามว่ายังรู้สึกได้รับความมั่นใจจากเบื้องบนหรือเปล่าอโมริมบอกว่า ผมแค่ต้องการบอกว่าผมมาที่นี่เพื่อเป็นผู้จัดการทีมไม่ใช่โค้ช ทุกฝ่ายในสโมสรทั้งแมวมองและผู้ผอกีฬาเนี่ยพวกเขาต้องทำงานตัวเองผมจะทำงานของผมไปอีก สิบแปด เดือน จากนั้นทุกคนจะ move on หากผู้คนไม่สามารถรับมือคนแบบแกรี่เนวิลและก็คำวิจารณ์เกี่ยวกับทุกอย่างแล้ว เราจะเป็นต้องเปลี่ยนแปลงสโมสร ก่อนเกมกับลีดสำนักข่าวอย่างเดลิเมลนะเผยเบื้องหลังว่าคริสโตเฟอร์วิเวลหัวหน้าแมวมองของแมนยูเนี่ยเรียกร้องให้อโมริมเนี่ยปรับแผนจาก สาม สี่ สาม ของตัวเอง อโมริมเนี่ยปรับไปเล่นเป็น back four ในเกมเปิดบ้านเฉือนนิวคาสเซิล หนึ่งศูนย์ นะครับแต่หวนกลับมาใช้แผนถนัดอีกครั้งเปิดบ้านเจ๊ากับวูฟ หนึ่งหนึ่ง และล่าสุดแบ่งแต้มกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับสื่ออังกฤษเนี่ยยังรายงานอีกว่าอโมริมกำลังขัดแย้งกับเจสันวิลคอกผอกีฬาเนื่องจากผิดหวังที่สโมสรเนี่ยไม่วางแผนเสริมทัพมากพอในตลาดหน้าหนาวนี้นะครับ อโมริมก็บอกครับบอกว่า ผมมาที่นี่เพื่อเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่แค่โค้ชนั่นคือข้อตกลงของผมกับสโมสร ผมรู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ชื่อโทมัสทูเคิลไม่ได้ชื่ออันโตนิโอคอนเต้หรือโจเซ่มูรินโญ่แต่ผมคือผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมชัดเจนมาก มันจะเป็นแบบนั้นไปอีก สิบแปด เดือน หรือบอร์ดบริหารจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงผมจะไม่ลาออกผมจะทำงานตัวเองจนกว่าจะมีคนอื่นเข้ามาแทนที่นะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจแบบตรงไปตรงมาของพี่เจ๋งรูเบนอโมริมนะครับเขาบอกว่าเขามาที่แมนยูเนี่ยเขามาในฐานะผู้จัดการทีม ไม่ใช่เป็นโค้ชนะครับเขาเป็นผู้จัดการทีม แล้วตอนนี้เหลือเวลาอีกสิบแปดเดือน ถ้าหากว่าสโมสรอยากเปลี่ยนแปลงเขาก็เขาก็จะไปแต่ถ้าหากว่าอ่าเขาไม่โดนแล้วเขายังอยู่ในตำแหน่งเขาก็จะทำหน้าที่ของเขา จนจนวันสุดท้ายเขาบอกอย่างนี้นะครับ แกรี่เนวิลเชื่อว่าอโมริมเนี่ยเริ่มอึดอัดครับส่งสัญญาณไม่แฮปปี้บอร์ดบริหารแมนยูนะครับ ในส่วนของแกรี่เนวิลครับกูรูคนดังมองว่าคำพูดล่าสุดของอโมริมเนี่ยกับสื่อนะเป็นสัญญาณชัดเจนว่าอโมริมเองเนี่ยไม่ค่อยพอใจกับผู้บริหารระดับบนของแมนยูนะครับ เขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมไม่ใช่แค่โค้ชนะครับและคำพูดนั้นก็เหมือนเป็นการบอกไปในว่าเขาอาจจะอำลาแมนยูเมื่อหมดสัญญานะครับเนวิลพูดในพอดแคสต์ของตัวเองบอกว่า ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆเพราะอโมริมเริ่มปล่อยของมากขึ้นมันดูเหมือนว่าเขาไม่พอใจกับอะไรบางอย่างในโครงสร้างผู้บริหาร คำพูดของอโมริมยังต่อเนื่องจากการให้สัมภาษณ์ในคืนคริสต์มาสอีฟนะครับที่เขาเปรยว่าไม่ได้รับการสนับสนุนในตลาดนักเตะมากเท่าที่ควรนะครับสำหรับการทำทีมในระบบแท็กติกที่เขาต้องการ เนวิลก็อธิบายต่อบอกว่า ชัดเจนว่ามีอะไรบางอย่างรบกวนจิตใจอโมริมเขารู้สึกว่าไม่ได้รับการสนับสนุนแล้วก็เริ่มพูดออกมาเอง พอเขาบอกว่าเข้ามาในฐานะผู้จัดการทีมทั้งที่จริงแล้วเขาถูกแต่งตั้งมาเป็นเฮดโค้ชมันก็ชวนให้คิดนะ คำว่าผู้จัดการทีมเดี๋ยวนี้แทบไม่ใช้กันแล้วเพราะมันหมายถึงการมีอำนาจดูแลมากกว่าแค่ในสนามซ้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเสริมทัพ อ่าอะคาเดมี่แนวทางการเล่นโปรแกรมอุ่นเครื่องหรือภาพรวมของสโมสรผมเคยเล่นให้ผู้จัดการทีมจริงๆและพวกเขามีอำนาจตัดสินใจในหลายด้านของสโมสรซึ่งดูเหมือนว่าอโมริมกำลังสื่อว่าเขาอยากได้อำนาจตรงนั้นมากขึ้น อย่างไรก็ตามเนวิลยอมรับว่าในเกมกับลีดส์ยูไนเต็ดเกมเล่นเกมรับได้ดีมากเขาบอกว่าผมคิดว่าเกมรับของแมนยูแข็งแกร่งขึ้นเล่นกันมีวินัยรับมือกับบรรยากาศได้ดีและสมควรได้หนึ่งแต้มกลับบ้านด้วยซ้ำนั่นแหละที่ทำให้ผมแปลกใจเมื่อได้ยินคำพูดของอโมริมหลังเกมเพราะมันคือผลเสมอนอกบ้าน ใช่ก่อนหน้านั้นพวกเขาเพิ่งแพ้แบบย่ำแย่ต่อวูฟในบ้าน อ่าแล้วก็ยังมีเกมกับเบอร์ลี่รออยู่ในอีกไม่กี่วันจริงๆมันยังไม่จำเป็นต้องจุดไฟอะไรตอนนี้แต่กลับมีไฟถูกจุดขึ้นมาเองเนวิลทิ้งท้ายบอกว่าอโมริมเป็นคนจริงใจเสมอมีจุดยืนชัดในการให้สัมภาษณ์เขาพูดในสิ่งที่คิดมาตลอดแล้วก็ควรทำแบบนั้นต่อไปแต่ตอนนี้มันดูเหมือนว่าเขาเริ่มชี้นิ้วขึ้นไปข้างบนซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยมันย่อมมาพร้อมกับแรงกดดันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ อันนี้คือในมุมมองของแกรี่เนวิลนะเชื่อว่าอโมริมเนี่ยเริ่มอึดอัดอะไรบางอย่าง ส่งสัญญาณไม่แฮปปี้กับบอร์ดบริหารแมนยูนะครับ